ดู พามาดูเห็ดนางงูกไข่เห็ดนางงูก
อยู่ไหน ไปเอาลูก
เออเออ
ไหนไข่มันนะ โอ้โหใหญ่มากเลย ไปเอาไปให้แม่
เห็ดด้านแรกก็มี เห็ดด้านแรกก็มีนะ เห็ดด้านแรกก็มี
อยู่ไหน
เห็ดตรงนี้เก็บก่อน หัวแม่เหลียบ เอาไปไหน เห็นอีกครับ
อยู่ไหน
นี่ โอ้ ใหญ่มาก
ใหญ่มากเหรอ
อ๋อ ไม่เห็น
อืม
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
พอพอมาดูอีก
เอาไปก่อน ผมให้เจ้าเก็บแล้วนี่
อืมมีอีกเห็นไหมนะ
เนี่ย
เก็บไว้ก่อนให้มันใหญ่ก่อน
เก็บอันไหน
เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูอีก
พ่อ พ่อยังเยอะมากเหรอ
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หันมาดีๆลูก
บ๊ายบาย มาเก็บเห็ดมาได้แค่นี้แหละ เยอะไหม
ไม่รู้สิ เยอะไหมล่ะไอคิวเก็บมาเยอะไหมล่ะ
ดู ดู